ทำไมอาหารเสริมแบบสมุนไพรตำรับถึงดีกว่าอาหารเสริมแบบสมุนไพรเดี่ยว สวัสดีค่ะ ยีนเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบตำรับอะค่ะ ต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบสมุนไพรเดี่ยวยังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าตำรับยาไทยทางการแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ตำรับยาไทยนะคะก็คือสมุนไพรตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนำมารวมกัน บางตำรับไม่ได้เป็นสมุนไพรล้วนๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อาจจะมีการนำสัตว์วัตถุอาจจะนำส่วนใดส่วนหนึ่งของสัตว์หรือแร่วัตถุนะคะนำมารวมกันอยู่ในตำรับนั้นๆได้ด้วยค่ะ หากการใช้สมุนไพรเพียงชนิดเดียว อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นตำรับยาไทย ไม่ได้มีในแบบแผนการตั้งตำรับยาไทยนะคะ การใช้สมุนไพรที่ดีและถูกหลักการ ควรใช้สมุนไพรเป็นตำรับค่ะ เช่นเดียวกับทางแบรนด์ของเราได้มีการคัดสรรและก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่งขึ้นมาชื่อ Green Cormac ค่ะ อันนี้ถูกผลิตและออกแบบมาให้เป็นตำรับเลยค่ะ ซึ่งในหนึ่งตำรับนี้ก็จะประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มตัวยาหลักๆด้วยกันค่ะ ตัวยากลุ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวยาตรงค่ะ ตัวยาตรงเนี่ยคืออะไร คือตัวยาที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูกลุ่มอาการหลักโดยตรงค่ะ บางตัวยามันก็จะมีรสเปรี้ยวมาก ขมมาก มันยากต่อการใช้งานค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีตัวยาช่วยเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ครอบคลุมกับอาการค่ะ และตัวต่อมานะคะ เป็นตัวยาช่วยค่ะ ตัวยาช่วยเนี่ยคือมันจะช่วยฟื้นฟูอาการแทรกซ้อนตามมาค่ะ แต่ว่าฤทธิ์ของมันจะต้องไม่ขัดแย้งกับตัวยาตรงค่ะ ค่ะ และตัวยาต่อไปเป็นตัวยาประกอบนะคะ ตัวยาประกอบเนี่ยค่ะ มันคือตัวยาที่ใช้คุมกำลังหรือคุมฤทธิ์ของตัวยาสมุนไพรอื่นๆให้เป็นไปด้วยดีค่ะ แต่ว่าฤทธิ์ของตัวยาประกอบเนี้ยค่ะ จะต้องไม่ขัดแย้งกับตัวยาอื่นๆค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวยาชูกลิ่น ชูรส และก็แต่งสีค่ะ เป็นตัวยาที่นำมาปรุงแต่งเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน เพื่อให้รับประทานง่ายขึ้น แต่สรรพคุณของยาจะไม่ขัดแย้งกับตัวอื่นค่ะ ทีนี้เรามาฟังกันค่ะ ว่าตำรับยาไทยหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบตำรับเนี้ยค่ะ มีข้อดียังไงบ้าง หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่าสมุนไพรไทยมีคุณอนันต์และมีโทษมหันต์ค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องมีตำรับยาไทยขึ้นมา หรือมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบตำรับขึ้นมาค่ะ เพื่อใช้ในการถอนพิษซึ่งกันและกันค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นการถอนพิษหรือตัดพิษของสมุนไพรออก แล้วให้เหลือแต่ประโยชน์เพียงเท่านั้นค่ะ และมีข้อดีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีทั้งยาถอนพิษ แก้พิษ รวมอยู่ในตำรับเดียวกัน สามารถทานได้อย่างต่อเนื่องไม่ส่งผลข้างเคียง และความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ สอง ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายทำให้อาการต่างๆดีขึ้นเร็วนะคะ เพราะในตำรับเนี่ยมีสมุนไพรหลายชนิดสามารถเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันได้ และ สาม ค่ะ เป็นการปรับสมดุลให้กับร่างกายอย่างยั่งยืน เพราะการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบตำรับ หรือการใช้ยาแบบตำรับมุ่งที่จะฟื้นฟูร่างกายตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ ดังนั้นแล้วเราจึง สมควรที่จะปรับสมดุลร่างกายทุกระบบเลย ไม่ใช่ว่าปรับสมดุลระบบใดระบบหนึ่งเท่านั้น เช่นเมื่อเวลาที่เรามีอาการท้องอืด เรามีการใช้สมุนไพรขมิ้นชันแคปซูลนะคะ ในการบรรเทาอาการ แต่กลไกการทำงานของขมิ้นชันนะคะ มันมีรสฝาดร้อน จะช่วยในเรื่องของการขับลมในลำไส้ขับลมในกระเพาะอาหาร แต่ความร้อนในขมิ้นชันนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเกิดลมได้ เมื่อร่างกายของเราเกิดลม ก็จะทำให้มีพลังงานความร้อนในร่างกายสูงขึ้น แล้วก็จะส่งผลไปที่อาโปธาตุในร่างกายของเรานะคะ ส่งผลไปที่ความชุ่มชื้นหรือน้ำในร่างกายของเรา ดังนั้นการใช้ขมิ้นชันแคปซูลหรือสมุนไพรเดี่ยว เป็นระยะเวลานานๆ อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ ดังนั้นแล้วยินแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบตำรับ หรือการใช้ยาสมุนไพรแบบตำรับในการฟื้นฟูร่างกายอย่างต่อเนื่อง อันนี้จะส่งผลดีมากกว่าค่ะสำหรับวันนี้ยินมีสาระดีๆมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวยินจะกลับมาตอบให้ทุกคำถามสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ